สวัสดีครับผมเพื่อนๆ วันนี้คลัชแรกมาแล้วนะฮะ ก็เลยจะมา สาธิตวิธีการเก็บไข่งูกันว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเรามีวิธียังไงกันบ้าง ตั้งแต่การเอาไข่ออกมาจากแม่งู แล้วก็เอาไปใส่กล่องเพื่อเตรียมการฝักนะครับ ผมลองดูกัน แม่แรกของปีนี้ เราลุ้นเป็นพวก Confusion Combo นะครับ โอเค กี่ใบยังไม่แน่ใจ วิธีการก็คือ แตะให้เขารู้สึกตัวนะครับ นะครับ เขาจะไอ้นี่หน่อย เราก็ พยายามที่จะให้ อย่าให้ไข่เขา กลิ้งหรืออะไรโดยการพยายามแกะเขาออกมานะครับ หางเขาจะเกี่ยวไข่อยู่ เพราะนั้นที่สำคัญคือเราต้องแกะตรงบริเวณปลายหางเขาให้ได้ นะครับ ที่เขากอดไข่เอาไว้ นะครับ แล้วก็ใช้มือเช็คดูว่า ไข่ครบหรือยัง แห้งแล้วนะครับ เราก็แยกแม่งูออกไปได้เลย เสร็จปั๊บเราก็จะมาดูโอ้ยไข่สวยงาม หกฟองนะครับ อันดับแรกคือเราก็จะมาแกะไม่ให้เขาติดกันเพื่อที่จะได้ทำการ เข้าฟักนะฮะ เวลา เราดูแลในกรณีที่ มีไข่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันจะง่ายกว่า ที่จะเก็บเข้าไปทั้งทั้งหมดนะฮะ แยกไปเลย อันนี้ผมใช้แฮชไลท์นะฮะ แกะก็ต้องแกะเบาๆนะฮะ คือถ้าเกิดว่าแม่งูเพิ่งเพิ่งวางไข่เนี่ยยังแกะได้อยู่ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง โดยประมาณนะฮะ ไข่ก็จะไม่มีปัญหา แกะได้
แกะแล้วฉีกมีไหมอะ
มีครับถ้าเกิดว่าแรงเกินไปแล้วไม่รู้วิธีไปฝืนมันนะฮะ
แล้วมันจะเป็นอะไรปะ
ก็ มันมันก็ไม่ดีฮะไข่มันก็ไข่ขาวก็จะซึมออกมาก็ต้องหาวิธีในการที่จะอุดรอยรั่ว
อ๋อแต่มันยังไม่ตาย
ไม่ตายแต่ก็ไม่ดีเพราะนั้นเวลาเวลาจะแกะไข่ออกจากกันก็ต้อง พิถีพิถันนิดนึง นะเพราะว่า ถ้าแรงเกิน หรือว่าฝืนเกินเนี่ยมันอาจจะฉีกขาดได้ นะครับ สี่ละ ทั้งหมดหกฟอง นี่ฮะมันจะเป็น ยางเหนียวๆติด เราก็เอากระดาษออกให้หมด ที่สำคัญคือเราก็ ตั้งเอาไว้ให้เหมือนเดิมคือมุมไหนที่เขาออกมาจากกองเราก็วางจุดนั้นนะฮะคือผมทำจนชินละเลยไม่ต้องที่ไม่ต้องใส่ มาร์กเอาไว้ว่าจุดไหนคือจุดบนแล้วก็วางบน hatch light เนี่ยมันกันขยับเขยื้อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับอันดับต่อไปของเราก็ จะ เอาไปเช็คว่า พูดง่ายๆคือใช้ไฟส่องดูนะฮะว่าไข่ทั้งหมดดีไหมเสียไหมอะไรยังไงประมาณไหน นี่นะฮะเราก็จะมาในห้องที่มันมืดหน่อยแล้วก็ใช้ไฟส่องดูนะฮะ อ่าเห็นเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดนะฮะกำลัง นี่เห็นเส้นเลือด เห็นไหมฮะ ครบหมดเลยก็ไข่ ดีทั้งหมดเลยไม่มีใบไหนเสียนะฮะ นั่นก็ได้หกฟองนะฮะ อันนี้เราก็เก็บฟักได้เลย อันดับต่อไปก่อนที่จะ เสร็จพิธีก็คือเราก็ต้องจดก่อนนะครับว่า คลัช นี้กล่องนี้ พ่อแม่เป็นอะไรออกมาทั้งหมดกี่ฟองดีกี่ฟองเสียกี่ฟองออกมาวันที่เท่าไหร่ นับไปอีกประมาณห้าสิบห้าวันก็คือวันที่เขาจะแฮชออกมาจากไข่นะครับเราจะได้รู้แล้วก็เตรียมตัวก่อนที่วันที่เขาจะออกมานะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วสำหรับคลัชนี้นะฮะเราก็จะเอา แม่งูที่ไข่เรียบร้อยแล้วเนี่ยไปล้างนะครับล้างทำความสะอาดเขาเอ่อให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปลี่ยนรองพื้นทั้งหมดนะฮะของกล่องกล่องใบนั้นนะฮะแล้วก็ล้างทำความสะอาดเหมือนกันเสร็จปั๊บ อีกไม่นานรอเขาเขาก็จะออกคราบนะฮะออกคราบพอออกคราบเสร็จเราก็จะให้เขากินได้นะครับ ก็ วิธีการในการเก็บไข่งูคลัชหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับยังไงฝากติดตามด้วยละกันคลัชต่อไปเดี๋ยวผมจะ รวบรวมนะฮะแล้วก็เอามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ